ให้ดูเนื้อในนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลย นี่ให้ดูชัดๆ นี่แบบเม็ดเต็มไม่หักเลยนะคะ250 กรัม ราคา150 บาท นี่เลยจ้า สวัสดีค่ะพบกับสาวปูกับช่องตามติดชีวิตสาวปูนะคะ ค่ะนี่เลยค่ะ พัสดุมาถึงแล้วนะคะสาวปูสั่งกะปิระนอง แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ จากหนองนะคะที่หนองคาย ถ้าใครจะสั่งซื้อก็กลับไปดูคลิปเก่าๆที่สาวปูรีวิวให้ดูได้นะคะว่ามีอะไรขายบาง ที่สาวปูสั่งมานี่ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะบอกราคา เดี๋ยวสาวปูจะลงช่องทางการติดต่อนะ ถ้าใครอยากสั่งซื้อกะปิระนองของแท้แท้มากๆนะคะ100%เลยมีแต่กุ้งไม่ปนอะไรนะ แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ น้องจะขายอยู่ซ่องอย่างนี้นะคะ น้องๆล้านๆนะคะขาย เกือบจะไม่ได้แล้วนะคะ ข้องมาถึงตั้งแต่วันที่1แล้ว แต่ว่า สาวปูให้เบอร์โทรผิดไปนะคะ พิมพ์เบอร์โทรให้พลาดไปตัวเดียว ก็อย่างดีนะคะที่ว่า ขนส่งก็ยังเก็บไว้ให้พอดีสาวปูสั่งของให้ไปลงที่ทำงานนะคะ ซึ่งของเขาจะไปส่งหลังสาวปูเลิกงาน ปิดร้านทุกครั้งเขาก็เลยไม่เจอสาวปูนะคะ ถึงเห็นหลายวันแล้วสาวปูก็เลย ติดต่อ หาพัสดุนะคะสอบถามกลับไปเขายังเอาของเก็บไว้ให้สาวปูอยู่นะคะ นี่เลยค่ะกะปิระนองของแท้เลยนะคะ นี่แพ็คพันนี ถุงละ1 กิโลนะคะ สาวปูสั่งมา3 กิโลเอาไว้กินเอง1 กิโลแล้วก็เอาฝากเผื่อนนะคะ พอดีเผื่อนสาวปู จะมานะคะ นี่เลยจ้า เม็ดมะม่วงหิมพานต์ นี่กำเหรอสาวปูจำไม่ได้ แต่ว่านี่ทุ่งนี้150 บาทนะคะ250 กรัมไม่แน่ใจ 250 กรัมค่ะ 150 บาท สาวปูสั่งแบบ ยังไม่แกะ ไอเขาเรียกอะไรอะข้างในมันจะมี เยื่อหุ้มข้างในอะนะเขายังไม่ขูดออกนะแบบนี้สาวปูชอบนะเวลากินไปก็บีบีไปนะคะกินร้อยนะ กับอีกแบบหนึ่งที่เขาแกะแล้วนะคะแกะไอ้ขูดเปลือกนี่ออกแล้ว เขาจะ มีเกลือแถมมาให้ด้วยนะจะได้ขลุกเกลือกิน นี่กะปิระนอง1 กิโลราคา170 บาทนะคะ อย่างหอมเลยค่ะ หอมมากๆ เนี่ยนี่ห่อเล็ก น้องแถมมาให้กินเล่นนะคะ เดี๋ยวสาวปูจะแกะชิมดูนะคะทุกคน นี่นะคะกะปิระนองถุงละ1 กิโล นี่เลยนะคะ เดี๋ยวสาวปูจะแกะให้ดูถุงของสาวปูนะคะ ให้ดูเนื้อในนะคะ แกะให้ดูหนึ่งถุงนะจ๊ะถุงนี้ของสาวปูนะจ๊ะ ไว้เผื่อ2 กิโลสาวปูเอาไว้กิน1 กิโลนะคะ จะให้ดูซี่ข้างใน นี่นะคะ อยากให้ลองชิมนะคะ อยากให้ลองชิมอยากให้ลองมาดมดูนะกลิ่นหอมมากๆเลย สาวปูฉายกะปินี่นะคะตำน้ำพริก ฉายแกงก็ฉายกะปินี่นะคะกะปิกุ้งเคยแท้ของระนองนะคะ นี่เลยจ้า เดี๋ยวมาดูเม็ดมะม่วงหิมพานต์กันต่อนะคะ นี่นะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ นี่ให้ดูชัดๆนี่แบบเม็ดเต็มไม่หักเลยนะคะ250 กรัม ราคา150 บาท ขนาดเล็กซาปูไม่ได้ถามนะคะว่ากี่กรัมราคาเท่าไร นี่นะ นี่น้องก็แทบมาให้นะ จะแพ็คมาเป็นถุงซิปล็อกพันนี้นะคะเดี๋ยวซาปูจะแกะดู จะลองชิมนะจ๊ะ นี่เลยจ้า เนี่ยบีไปเพอ กินไปเรื่อยๆแบบเนี้ย สาวปูชอบกินแบบนี้นะคะ รู้สึกว่ามันหรอยดี บางคนอาจจะกินแบบที่เขาขูดเปลือกนอกมันออกมาแล้ว แกงๆ แบบนี้นะคะ แบบนี้ก็ขายนะคะ แต่สาวปูจำราคาไม่ได้ ถ้าใครอยากรู้ต้องกลับไปดูคลิปเก่าๆ นะคะ ที่สาวปูได้รีวิวไว้ นี่นะคะ เม็ดเต็มเม็ดสวยเลยนะคะทุกคน นี่ขนาด 250 กรัม 150 บาท รู้สึกว่าเขาอบเกลือมาด้วยนะคะ เค็มๆ นี่แหละจ้า เพื่อนสาวปูบอกว่าอยากได้กะปิ ก็เลยอยากให้ลองกินกะปิระนองดูนะคะ อร่อยแน่นอนจ้า เพื่อนจะมาวันที่ 10 นะคะ นัดเจอกันวันที่ 10 นี่ก็คั่วกรอบมากๆ เลย บีเปลือกไม่ติดเม็ดเลยนะ หลุดหมด หลุดง่ายนะคะ จังหวัดระนองเขาเรียกกายูนะคะนี่ คำขวัญของระนอง คอคอดกะภูเขาหญ้ากายูหวาน ธารน้ำแร่มุกแท้เมืองระนอง กายูหวานนะคะ นี่คือกายูหวาน คำขวัญนะคะ แต่จริงๆ มันก็ไม่หวานนะ มันมัน ค่ะคลิปนี้สาวปูก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะทุกคน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ ค่ะคลิปนี้สาวปูขอจบคลิปไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กินเม็ดมะม่วงต่อนะคะ